สิกมากฮะดูบันไดนี่ครับท่านผู้ชมบันไดนะฮะ บันไดคลาสสิกมากเลย ฮะเนี่ยหัวแบบหัวลำโพงนะที่คลาสคลาสคลาสสิกครับ ท่านผู้ชม คลาสสิกมากครับ
ข้างบนพร้อมนะคะ ว้าวเยี่ยมมากเลยครูสูงพร้อมไหมทีมครูสูงพร้อมไหม
นะฮะ
โอเค แล้วก็ทีมครูเนตรโอเคคุณนรินทร์รัตน์เยี่ยมค่ะ
วันนี้พอดีเขามีงานนะฮะ โอ้มี มีแบล็คแคนยอนด้วยว่าตีแก้ง่วงนะไม่ไหวง่วง รู้สึกรู้สึก เอ็ม วี อลิสมันสมัยก่อนนะถ่ายตรงนี้นะครับ